อ่าพร้อมเสิร์ฟค่ะ มาอร่อยด้วยกันจ้ะทุกคน น้ำตาลปี๊บนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ บีบมะนาว ตอนนี้กำลังปรุงยำนะคะ มะนาวสองลูก เหนียว เครื่องปรุงซีอิ๊วขาว ตอนนี้เรากำลังทำเตรียมน้ำยำลำไยอยู่นะคะทุกคน ละลาย น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึก น้ำตาลมะพร้าวแล้วแต่ใครจะเรียกค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำส้มไอ้น้ำมะนาว มาตาม
แดง
ตามด้วยอะไรหอมแดงซอย
แดง
อืมซอยโอ้หอมแดงเข้ามามีสีสันหอม
พริก
พริกเอ่อ พริกขี้หนูหั่นซอย
ใส่เยอะ
ใส่เยอะโดนพริกก็เผ็ด ไม่โดนก็ไม่เผ็ด ขั้นตอนต่อไป โอ้มะเขือเทศ อ่า ซอยตามชอบนะคะ นี่เราทำกินเอง มาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังทำยำลำไยจ้า กำลังทำยำไยค่ะอ้าวต่อไป ทีนี้ อ่าหมูบดจ้าหมูบดเรา เออหมูบดเรา อะไรนะเขาเรียกว่ารวนเนื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไหนยำคะ
จ้า
ยำมัน
ใส่ผักกูดบ่
เออนะ
เอาผักกูดบ่ค่ะ
ผักกูดเหรอยังตอนนี้เขาจะทำลำลำยำลำไย
ยำลำไย
ใช่
น้ำมันหอยจ้ะ
แซ่บๆลองดูค่ะเพราะว่าลำไยตอนนี้ไม่เป็นราคาทำเมนูอะไรถึงจะอร่อยเรามา adapt ค่ะ เรา adapt ตามสภาพวัตถุดิบเรามีค่ะเอ้ยกลิ่นหอมมากน่าดูยำลำไยหรือยำหมูก็ไม่รู้ <laughs> เอามา
ใส่แล้วนะ แล้วนะ
ลำไยเราดูค่ะกะละมังหนึ่งเลยนะจ๊ะทุกคนลงไปแล้วตัวสุดท้ายค่ะ ในหมูเรารวนเครื่องปรุงเรียบร้อยนะจ๊ะใครชอบผงชูรสชอบรสดีก็เอาใส่ไปงานนี้ละ อ่าแม่ครัวเขาเป็นมากนะคะเขาไม่กินผงชูรสค่ะทุกคน เราก็เลยไม่จำเป็นต้องอยากกินกับด้วยอันตราย อ่า ทีนี้ใส่อะไรอีกสุดท้าย
ขึ้นช่าย
ตามด้วยขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายหั่นพอดีกินค่ะ ซดใส่ซ้อนค่ะ อย่าให้มันขวางปากตัวเองจ้ะ อู้ กลิ่นออกหน้าห่อเจี๊ยะจ้ะ น้ำลายสอเลย มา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 ชิมชิมชิม
ชิมสิ
อู้ลำไยมันเข้า โอ้ย หมูมันเข้าไปอยู่ในในท้องลำไย นี่นี่นี่ทุกคนในท้องลำไยในตรงเนี่ย อืม โอ้ย เอามะนาวลงไปอีก อืมอืม มะนาวลงไปอีกสองลูกไม่พอ อืมหอมมากเลยอร่อยเลย คือเราจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ เรา อือหือ อร่อยมากเลย อืม บีบลงไปอีกลูกหนึ่งได้กลมกล่อมเลย อือหือ แต่ก็อยากให้ตัดเกลือลงไปนิดนึง เพราะว่ามันเปรี้ยวมันต้องมีเนี่ย เอาเกลือลงไปมันจะได้ชูรส ชูรส
ไม่รสดีไม่ได้ใส่นะใส่รสดีนิดหน่อยเลย
เออ ไม่เป็นไร นี่แหละแค่นี้แหละ เราลวนที่หมูแล้วค่ะทุกคน แต่ขั้นตอนการลวนเราไม่ได้ถ่ายให้ดูแค่นั้นเราถ่ายแต่วิธีการทำยำ โอ้มันวิ่งเข้าไปอยู่ในสะดือ โอ้เต็มสะดือเลยค่ะทุกคน <laughs> เต็มสะดือลำไยเลยค่ะ
อืมอร่อย
น่านอร่อย โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดมามามากินยำ
อ่ะชิม
โอ้โหอ่ามาดูมาดูว่าเต็มสะดือยังไง มันไหลเข้าไปในสะดือนะคะ
บ้านสูงแต่ละเฮา
นี่ค่ะ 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 ข้างในสะดือ อ้าว เดี๋ยวเราจับให้ดูดีกว่า มันลื่น มันลื่นค่ะ นี่ค่ะ
ปลากระป๋อง
โอ้โห เอาสักหน่อย สักหน่อยใส่พริกด้วย เอา เอามือหน่อย มือหน่อย จักหน่อย อืมพัดจะไหลหมดละค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะ
เนาะ เอา
อือหือ ลองไป adapt ทำดูนะคะ ตามวัตถุดิบที่ตัวเองมีค่ะทุกคน
เผ็ดพอดีไหม
ไม่เท่าไหร่ไม่โดนพริกเลย
ใส่หมดเลยเนาะ
อืม ใส่ไปเลย อ่ะพริก เผ็ดชอบตำ โอ้โห สุดยอดค่ะ เมนูนี้ต้องกดไลค์ให้ ใช่กดแชร์ค่ะ ไม่ถูกใจก็ stop ไว้อยู่ที่เดิม <laughs> ทุกอย่างลงวัง
อร่อยจริงๆนะ
เออ ทุกอย่างลงวังสะพุงหมดค่ะ
อืม
อืมอืมอืมโอเคค่ะ เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟค่ะ
อะไรนะ
อ่า พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาอร่อยด้วยกันจ้ะทุกคน
ยังค่ะ กล้าว่าม้าล่ะน่ะ
สวยไหมคะ
ที่แรกว่ากล้าว่าม้าล่ะน่ะ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามทางช่องนฤมลคนเกษตรมาโดยตลอดค่ะ
กล้าว่าผู้เตรียมจะมาก่อนแล้ว เพราะว่ามันหกโมงป่ายแล้ว
พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อืดแน่